สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่บ้านโชคไซเลยพี่น้องแถวก็ดีตอนแรง
หั่นเด้
ตอนค่ำๆฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้ บ่ได้ไปไสพี่น้อง เอากบกับหน่อไม้มาให้แม่ใหญ่ โอ้ลูกค้าเพิ่นหลายเลยพี่น้อง เต็มอยู่ ตั้ง
เต็มไปตุกน้อยใช่ไหม
เออ นี่ลูกค้าเพิ่น
เย็นบ่
เต็มตูบน้อย
เอาบ่ เอาบ่
เออแซ่บบ่แซ่บบ่ มาถ่ายนี่เด้อ โอ้
ปิ้นไปในน้ำโพน เฮ้ยแซ่บแซ่บบ่ เล็กน้อยก็ลายบ่
อืมเด็กน้อยก็หลาย
มีห่อหนึ่งนั่น
ติดกับทางใหญ่เลยพี่น้องทางแหวทางย่างเลย
กิน
ถ้วยหนึ่งสามพันกีบพี่น้อง น้ำตกก็มีข้าวเปียกก็มี
ตัวน้อยเด้อ
อืมไปนำกันนั่นแหละ รักกันจังเลยค่ะ
ตายแล้วเจ้าอายแล้วเจ้าการเออ
มันสิอายบ่เนาะ อายเด้อ
ว่ายังกินคำใหญ่แล้วเนาะ ตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง ครับ โอ้บ่ได้เปปะ เนี่ยศาลาของหมอ
ก้อนไหนก็บ่ก้อนได้ไหม
หวานบ่
เย็นบ่เนี่ย แกเป็นบ่ พูดบอก
มากับเจ้าแพทย์เจ้าน้ำเจ้าคูณ
แกแน่ฮะ เฮ้ย
เจ้าไหมเออให้เลย เออตะวันได้ไม่ใหญ่ให้ ให้เจ้าตะวันนี่
ต้มยังซะนี่ฮะ
เออหวานนี่
โอ้ต้มไข่
มาทวงนะได้เงินก็ได้เงินตะหนุหาได้ยาย
บ่นี่เงินสามพันของใหญ่ หมดแล้วบ่หมด
สบายดีอีฟซี่ข่อยนะยาย
ไปดี
เออ ชื่อช่องเจ้าในใดอ่ะ
โอ้ยช่องก็ยาเฮ็ดแล้ว
อ๋อเพิ่นยายเฮ็ดเลยพี่น้องแต่เก่าเพิ่นก็เฮ็ดแหละ
แล้วแต่งชาวบ้านป่ายาเฮ็ด
อ๋อสแตงชาวบ้านป่าพี่น้อง อะไรเบาใต้ อะไรเบาเอ๊ะ
เขาอยู่ป่าเขาบ่ได้มาอยู่บ้าน
โอ้โหเมื่ออะไรพี่น้องโอ้ กินยาแล้วก็พากันเมื่อแหละ โอ้โห โอ้รถเด้อรถเด้อโอ้มันมีแม่ใหญ่เป็นนำเด้อพี่น้อง มานอนอยู่หน้าเลย
มา
เจ้าฮะ
ไปกินไก่เองไปต้นบด
มาไทย
เหลือไก่ตัวเดียวคือเองต้มกินก็มาไปเลย
หมาจอกยังบอกหมาป่าของคนป่า
อ๋อ
ไก่ซาวสามสิบเหลือไก่ตัวเดียวคือว่าได้จะเข้าจนออก ย่างไปคุดที่หล่อเห็นแต่ซากไก่บ้อนนี่บ้อนหั่นบ้อนนี่บ้อนหั่น
โดยนอนอยู่ป่าติ มาป่ามากินไก่เพิ่น
มาถักตัวไก่แล้ว
อืม โอ้โหนี่ได้กินขนมกล้วย
ไก่แดงหมด เหลือตัวเดียวต้มกิน
แรงมามาเป็นกลุ่ม
แล้วก็ชาวน้ำ
เออ
มัน
แต่
อืม
มันมีลูกมีพ่อมีแม่มากันหมดเลย
ก็แม่นบอกก็แม่นต้มกินเลยเลยอ่ะจักว่าอิ่มไปจัก
เอออิ่มอ่ะ
มาป่ากินดิ
มาจอก
มาจอกมาจอกเออ
มาจอกอืมอ๋อมัน
มาจอกมาใน
วังดำนาวังนั้นนี่เป็นดงมาจะได้จังคาย
อันน่ะ อันน่ะน้ำไว้พี่น้อง
มา
โต่งน้ำไว้
เหลือตัวเดียวต้มกินแล้ว
ในสามสี่ถัง
เหลือเท่านั้นแหละไปมาแล้วเมื่อก่อน
อ๋อเมื่อแล้วบ่บัดนี้
เมื่อแล้วยันมันตกอีกรอบ
บ่ไหว
ฮะ แจ้งแล้วนะยาย แจ้งก็จะไปหาตำมะฮุงกินข้าวแล้ว
มาแต่หน้าเมื่อกี้
ล้างรถหน้านี่เจ้าฮะ
ล่างแล้ว
ล้างแล้วขี้ใช้ ขี้ดินดากอีกเนาะเปื้อนอีกกว่าเก่าอีก
เพื่อนอีกก็อย่าหัวมัน
อืม รถเพิ่นชื่อรถไทยเด้พี่น้อง เจ้าชื่อเท่าไหร่นี่ฮะ
ฮะ
รถเจ้านี่
ซื้อตะกี้มันบ่แพงเท้า
อื ม
เกือบสี่หมื่น
อ๋อตะกี้สี่หมื่นเนาะเดี๋ยวนี้
สามสิบเก้า
เดี๋ยวนี้เจ็ดแปดหมื่นละ
โอ้ยเดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
นะ
ซื้อ ซื้อปีไก่นี่ได้หรอก
อืม
ได้ไปเบิ่งเขากินเพอกับไทยแหละ
แกบ่เป็นบ่ได้
กินเพอเมืองลาว
แล้ว
เป็นได้มีพักมีมี
<laughs> มีเบิดครบทุกอย่าง
เออไปไทยใกล้ๆไปฟ้าเลยนะ
โอ้ โหได้เลย เนาะเอาเอาเอา
เมื่อกัน
น่ะ
เออยังกินบ่ได้เจ็บเลย
ยิงง้อ ออกหน้าอีกทางเปลื้อเปื้อเปื้อ แต่ว่าเจริญใช่เจริญครัวอยู่
แดง
ทางดินแดง
เป็นยังอันนั้นมันแดง
อะไรพี่น้องพอกันอยู่เมื่อหน้าอะไรแบบนี้
เอาเงิน
เมื่อหน้าพี่น้อง มาหาแม่ใหญ่ แม่เนี่ยว่าเนี่ยมาแต่ห้องหมอ ไปนอนห้องหมอสามสี่คืนพี่น้อง แม่ยังน่ะสิเอาซอยให้หลาน บ่แม่ใหญ่
เอาไปสู่คดบอก
อ๋อ <laughs> แต่มาแต่ห้องหมอเนี่ย บ่ได้บ่ได้เจ็บบ่ได้อ่อนๆแอดๆบ่แม่ใหญ่
เออใช่แต่
โอ้ไข้แน่แหละพี่น้อง บ่ไกลเด้เอา เอาเราไปห้องหมอไปนอนอยู่หั่นสามคืน เบิดเงินประมาณสามล้านน่ะ
ใช่แต่ไม่ได้ยิน
อืม
แกะได้อยู่เต็ม
ใช่
เอาเวลากินแล้วกินกินโตไว้
ที่หนึ่งใช่คนนี้
โอเค
ได้ว่าฉันไม่จะแพ้จะเสือ คุณเก่ามาก็คุณเก่า ได้ว่า บ่เขาก็บ่ได้ใส่
โอ้ต้นมะม่วง ต้นกล้วย
ตกกับอ้ายว่านี่
ต้น
แหวนที่สอยแหวนแหวนนี้
นี่ กกกกล้วยแต่พ่อใหญ่บ่ได้ปลูกพี่น้องก็มักหอกมักกงมักถิ่นก็มะขาม
แป้งเลยไม่ใช่แป้ง
แต่พ่อใหญ่เราบ่ทันเสียพุ่น
ไปหนา
ก็จังไผนี่
นี่จะกินขนมบ่ลูกหลาบ่
ภาพเจ้าคือใส่ทว่า
ได้กบกับอันนั้นนี้มาให้
บ่
ดูทูจับดูเร็วเลย ได้กบกับลูกไม้ฮะ มันสุก
มีหยังอะน่ะ ยกเงินให้หลานจะให้ไปจั่งใด
โอ้ย
<laughs> บ่มีก็เจ้าก็มาแต่โรงหมอ
ไปยานี่แหละหาหมอลูกไปหาหมอ
<laughs>
บ่เขาจะเอาเงินเขาใส่ก็ได้แบบปันลูก
ฮะ
เอาเงินเขาใส่ก็แบบปัน
เออสิเอาเงินใช้อันนั้นใช้เฮ็ดหยังอะน่ะฮะ
ใส่เงินไป
บ่
นั่นไป
ไปซื้อประกอบ
ไปประกอบ
อ๋อ
ไปซื้อไป
เอาแต่แต่
อ๋อ ไปซื้อเขาก็เอาหมดบ่หรือว่าเอามากลับคืนมา
เอาเพิ่นก็เอาแต่เงินนะชิ้นมันก็เอาในแต่นี้
เออ
บ่ไม่จะแพง
เอาแต่เสือกับแพรแล้ว
คันห้าแล้ว
แหวนมี
นี่ลูกสาวเราสาวแต่ง
แต่งต่างหากบ่ให้
คันหาก็เอาใส่ในนี่
แต่คันคันห้าของเพิ่นต่างหาก
กับอัน คันหาก็ใส่ในนี่
ของเพิ่นก็ได้จ้ะ
จักแล้วกูบ่จักเขาว่าเอาไปในทาง
ฝนก็ตกมาอีกแหละพี่น้องเอ้ยตก
เอาใส่ในนี่นี่มันอ่านคันหา
แต่เช้าๆโอ้
คันหาแล้วก็เทียนเขาอีกทีหนึ่ง
ประมาณ ตอนนี้ก็สามสี่ โมงยังบ่
ใส่
อันน่ะอยู่
ลงห้านเวียด
มื้อเช้านี่แห้งขนาดมื้อเช้านี่
ก็มีดอก
ไปทางใดก็บ่ได้
ไป
น้ำจะ
อ่าจับลูก
ท่วมคันพี่น้องเอ้ยคันจะสิขาด
ไปแขนก็เอาสามเส้น
ปากข้างพัดลมไหลแห้งบ่
แห้ง
ถูก
แห้งนะ
อืม
พัดเจ้าไปบ่
เออ
ไหว
คือทบมาออกเอาออกยาวๆเลยตัดเอาเลยนะเอาไปเอาเอานะเอา
หน้าตัวกระเจ้าดำไว้ในปากข้างนะฮะ
เอาเอานะของแก
ไป
เข้าตัวกระเจ้าดำไว้ในปากข้างนะ
แล้วก็สามเส้นแล้วก็
อืม เนาะ
ไปบ่
เออเอาเอาคอสาม
ห่วย
ท่วมนะ
เส้น
อืม
เจ้าขึ้นไปดำใส่บ่
ไม่ได้ผ่า
ดำคือ
เนาะไป
อืมแล้ว
อ้าว
เราเบิ่งอ้ายเรา ไอ เอ เนาะอืมดำ
ก็หนังออกโอ้ย
ได้
ถ่ายเอาอีกแล้ว มีอย่างจะหน่อยก็นั่งแมว
โอ้แมวก็นอนตุ้มกระห่มเฉยพี่น้อง อืม <laughs> เนาะคนอยู่ใช้อยู่หั่นแมวก็ได้
หมาบักเอ๋ให้ทักและกระดักแดดมันเจ้ามันนอนอยู่ที่หัวกูสิไล่ลงกระบลง
บ่ อืม
ไล่ไปแต่แห้งโคตรลงบ่นาง ง่ายเลย ทบแล้วก็เขาตัดเอาสามเส้นโอ้ตัดเป็นอันนั้นเอาบ่แม่นสิยาวฉันนี่มีผ้าตัดเป็นเส้นเป็นเส้นสามเส้น
เออ แล้วได้เก็บเส้น
เป็นเส้น
อืม
ตัดอันเด้ออาทิตย์เห็ดนั่นนั่นนะตัดโลด
เออมันก็ได้เหมือนกันเลย
เออตัดปลายปลายมันนะ
เออเออ มันติดกันมาสั่นซะ
เออตัดโลด มาไปเอาเพชรอันนั้นให้แม่
เอาอีกเส้นหนึ่ง
มาตัด
เอามาเอไม่ตัดให้เอ
ไปตัดแล้วนะตัด ตัดชบชบมันออกมันเป็น
ไปไว้ไว้
เออ
ไว้ทุก
สามเส้นสี่
ได้อยู่ดอกเขาซ้ำเสร็จแล้ว
อ๋อไปผูกแขน
ก็ไปแขกแขกยังถามว่ามันเกิดอะไร
<laughs>
ว่านาง
ยันว่าไปเฮ็ดนั่นน่ะฮะ
แม่มึงกาเมื่อไรปล่อยไปปล่อยเอียนลงตมเนาะ
โอ้
บ่แนวใด
โอ้ยโทษแล้วบ่ได้มาจะให้เองเมื่อให้ได้ๆเพราะว่าฟองสำนี่เพราะว่า
เออ
คักนะผู้ใดเมื่อหาลูกหาผัวแล้วก็มีแต่ผู้ปล่อยเอียนลงตุ่ม
<laughs>
มันจะยากมันปีแล้วเพิ่นฮะ
ปล่อยเอียนลง เออตัดจบ
ไอ้ตัด
ตัด
ฮะ
นอนนานเลย
ไป
โอ้ยมาส่งลูกไม้กับโกบ
บอ เอามาส่งนะไม้กับกบมาให้เจ้าหั่นแหละ
เขาก็สิไปใส่หมองแม่ใหญ่เว้ย
ไปใส่หมอ
ข้าวนี่ใส่ข้าวเย็นบอกเลยข้าวต้อง
ไป
เขาห้อแล้วโอ้ย
ฮ้อนแล้วเนาะ
พู้นแหละ
โอ้ยจะ
เออเออ
มื้ออื่นพู้นแหละเฮาสิมาจอบอีกเด้อแม่ใหญ่
เออ
เอามาเถิด
อันนี้ก็สิพากัน สิออกนาแหละพี่น้อง
ครบแล้วมีแหวนมีวีมีแหวนมีจ้องมีลายผูกแขนมีสิน
ว่าปะปะปานี่ไปปรับอะไร
มีแพรมีเสือเพื่อนี่เนาะ
เอออันยังที่
ภาพพี่น้องทางออกนาเปื้อนๆ คือตะกล้องจริงๆเออ
เป็นมือกอง
แต่สักครู่เป็นมือกล้องพี่น้องถ่ายตามทาง ภาพทางออกนา
ทางกระเพื่อน
เดินซ้ายเดินขวาพี่น้องเอ้ย มาก็ตันทางบาด เหยียบมา แต่เจ้าโค้ดเป็นมือกล้องเลยนี่พี่น้องเอ้ย คอยขับรถ นี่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  ทางสองคนเป็นยังดอกสี่คนพี่น้องเราแคบเท่าน้ำ เมื่อส่งน้ำไม้กับกบให้ไม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่ผมนี่ยังกินมันออกมาแต่ มองที่โน่นะ แล้วเรากบ หากบให้ไปกินเนื้อกันว่าก็เลย ใส่หมกคืนพี่น้อง ได้มาเก้าปลายโตนี่แหละ บ่ได้ใหญ่พี่น้องเอ้ยจำสองนิ้วสามนิ้ว กบปีนี้ ฮอด ทาง
ทางออกหน้าเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ทางกระเพื่อนแต่แต่นี่
ตกตกบ่แห้ง อะไร เจ้านี่แห้งอยู่เจ้า ไปไกล พัฒนา นอนบ้าน เจ้าน้ำตีโดนออก ตกไว้ของเขามีไหลมากเลย รถก็เรียกพี่น้อง บ้านสีวิไลนี่งัวหลาย ผมมีแต่ควายมีแต่งัว ท้องจุ่มเขาเมื่อแล้วนะจุ่มที่สามเนี่ย น้องเขาก็เรียก ทางกำลังแหกพี่น้องเอ้ยโอ้ ตกมาใส่มือเดียว เปียกออมยอด ตกสามสี่มือนี่ไว้ มันไปบ่ได้หนทาง นี่มือเดียวสิได้นี่ มันแดดมาเด้ๆมันแดดมาประมาณ หกเจ็ดมื้อนั่นแดด โอ้ ยา โอ้น้ำพี่น้อง ว้าย รถ ตกพี่น้องเอ้ย ไปจับ ดินทรายเข้าไป ใส่โซ่มันถึกโซ่มันดินทราย จักจักโมงเหรอฮอดแล้วบ่ สี่ห้าโมง
สามโมงปลาย
อ่า สามโมงปลาย
เออ
แม่น
แม่นั่นแหละ
บ่แห้ง ตอนตอนแทบๆเนาะ แม่
โอ้ยเงานอนนะหมอนี่
โอ้ไปจนเหงานอนพี่น้อง อ่า
ไปได้นะ
แม่ แม่มัน โอ้ แซ่บจนนอน โอ้ มาแต่น้ำมาแต่บ้าน ลงใส่หนอง
จอดอยู่นี่แหล้ว อืม
นี่ นี่ อันนี้น้ำเต่งลงเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดเที่ยงเลย
ลงมาอุ้มมาแม่
เอาล่ะพี่น้องสิจบคลิปไว้ตัวนี้พบกันคลิปหน้ามักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปเลยพี่น้อง อืมเบิ่งดูน้ำพี่น้อง